มหาวิทยาลัยแม่โจ้จัดพิธีมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ นักวิจัยหญิงจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ จากการประกวดผลงานวิจัย Korea International Women's Invention Exposition สองพันสิบสี่ หรือ เค ไอ ดับเบิลยู ไอ อี ณ กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.จำเนียร ยศราช อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ กล่าวแสดงความยินดีและมอบเกียรติบัตรให้กับนักวิจัยที่ได้รับรางวัล ได้แก่ หนึ่ง รองศาสตราจารย์ ดร.อรุณีคงดี คณะวิทยาศาสตร์ ได้รับเหรียญทอง จากผลงานวิจัยการสกัดโปรตีนไฟโบอิน ในขั้นตอนการผลิตผ้าไหม ให้สวมใส่สบาย สอง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ดวงพร อมรเลิศพิสาร คณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำ ได้รับเหรียญเงินจากผลงานไบโอมาสจากสาหร่ายไก่ และ สาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุธยา พิมพิไล คณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตร ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง จากผลงาน Antioxidative Phenolite สารสกัดจากเยื่อหุ้มเมล็ดข้าว โดยพิธีมอบเกียรติบัตรจัดขึ้นณห้องประชุมสภาชั้น ห้า สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีค่ะรองศาสตราจารย์อรุณีคงดีค่ะ สังกัดคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ ได้นำงานวิจัยนะคะเข้าไปประกวดนะคะในงาน Korea International Women's Invention Exposition สองพันสิบสี่ นะคะที่ประเทศเกาหลีนะคะกรุงโซลนะคะค่ะรางวัลที่ได้นะคะจากประเทศเกาหลีใต้นะคะก็เป็น Gold Prize นะคะค่ะที่เห็นอันนี้นะคะ งานวิจัยที่ได้นำเข้าประกวดนะคะก็เป็นการเอาเศษวัสดุนะคะที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะจากโรงงานอุตสาหกรรมในประเทศไทยนะคะก็คือเป็นเศษไหมนะคะจากโรงงานนะคะ อันนี้เป็นส่วนที่ปั่นเส้นเส้นใยไหมนะคะจากส่วนที่เป็นรังไหมนะคะส่วนที่เป็นส่วนข้างนอกเนี่ยนะคะ มันจะไม่สามารถกลายเป็นเส้นไหมเรียบๆเทียบไปทำเป็นสิ่งทอได้นะคะก็เลยเกิดเป็นเวสนะคะเศษวัสดุที่เกิดขึ้นจากโรงงานนะคะที่ไม่มีมูลค่าเลยนะคะในงานวิจัยนี้ก็เลยนำเอาเศษไหมนี้นะคะมาทำเป็นสารละลายนะคะแล้วก็โค้ดลงบนเสื้อผ้าฝ้ายนะคะปกติเสื้อผ้าฝ้ายเนี่ยจะมีลักษณะที่สวมใส่สบายนะคะอยู่แล้วแต่ว่าจะยับง่ายนะคะอันนี้ก็พอเอาไหมมาโค้ดเข้าไปนะคะแล้วก็ทำให้แห้งนะคะผ่านกระบวนการที่จดสิทธิบัตรนะคะก็จะได้ผ้า ที่ทำจาก ฝ้ายนะคะแล้วก็โค้ดด้วยไหมนะคะก็จะมีสมบัติที่สวมสบายมากขึ้นนะคะแล้วก็กันยับนะคะแล้วก็สามารถย้อมสีด้วยสีชนิดอื่นนะคะที่ทำให้สีไม่ตกได้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ดวงพร อมรเลิศพิสารนะคะ สำหรับชิ้นงานที่อาจารย์นำไปประกวดที่ประเทศเกาหลีในงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์สำหรับสตรีนะคะ ระดับนานาชาติ ก็คือว่าเป็นเรื่องของสาหร่ายไก่ค่ะ เป็นสาหร่ายพื้นบ้านสีเขียวนะคะ เป็นเส้นยาว ซึ่งชาวบ้านภาคเหนือเนี่ยนิยมนำมารับประทานเป็นอาหารนะคะ ในรูปแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นยำหรือว่าตำ สาหร่ายไก่นะคะ คือตัวนี้เนี่ยอาจารย์เปลี่ยนในรูปแบบของการรับประทาน ซึ่งมูลค่าค่อนข้างต่ำนะคะ อาจารย์ก็เปลี่ยนคือทำเป็นสารสกัด เนื่องจากคุณสมบัติของสาหร่ายไก่เนี่ยเขา มีความก่อเจลค่อนข้างสูง ซึ่งดีกว่าตัวที่อาจารย์เอาไปประกวดปีที่แล้วด้วยนะคะ ราคาต้นทุนก็ถูกกว่า หลักๆเลยก็คือว่าเขาจะมีฤทธิ์ในการต้านริ้วรอยนะคะ เพราะฉะนั้น ผลิตภัณฑ์ที่อาจารย์นำไปประกวดรอบนี้ก็จะมีสองชิ้นก็คือเป็นเป็นเจล ลดริ้วรอย และก็เป็นเจลมาร์กใต้ตาและจมูกนะคะ ซึ่งดีไซน์ก็จะหน้าตาแบบที่ที่ที่ได้ชมอยู่นะคะ โดยที่จากการประกวดเนี่ย มีผู้สนใจทั้ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาวๆเกาหลีนะคะ ค่อนข้างจะชื่นชอบกับผลิตภัณฑ์ทั้งสองชิ้นนี้มากนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็เลยในการประกวดครั้งนี้ก็เลยได้รับรางวัลเหรียญเงินกลับมาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์สุธยาพิมพิไลนะคะ จากภาควิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางอาหาร คณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมี Product ที่มาจากงาน research ของเราจริงๆ หรือว่างานวิจัยของเรานะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีจุดริเริ่มนิดนึงก็คือจากข้าวหักที่มีสี นะคะ ปกติเนี่ยเราจะบริโภคข้าวที่มีสีค่อนข้างมาก ทีนี้เนี่ยด้วยคุณประโยชน์ของเขานอกจากใยอาหารแล้วก็ยังมีในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยกระบวนการให้ความร้อนเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ สารต้านอนุมูลอิสระตรงนี้เนี่ยลดลง เพราะฉะนั้นเราก็เลยว่าจะเป็น เราจะทำได้อย่างไรในการที่จะสกัดด้วยวิธีทางกายภาพนะคะ ทีนี้เนี่ยของเราเนี่ยนะคะก็จะมีในเรื่องของวัตถุดิบที่เข้ามา วัตถุดิบเนี่ยเราใช้ข้าวหัก เพราะว่าข้าวหักเนี่ยเป็นตัวที่ ราคาต่ำมากในท้องตลาดนะคะ เราก็เลยว่าเราจะเอาข้าวหักเนี่ยมาเป็นตัวเริ่มต้นของเรา ทีนี้เราจะทำยังไงที่จะผลิตอาหารเพื่ออาหารเสริมเพื่อให้กับทาง ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะ ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานเนี่ยเราจะต้อง ระมัดระวังในเรื่องของปริมาณคาร์โบไฮเดรตหรือปริมาณน้ำตาลที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ให้มาก แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีจุดที่ challenge เรามากก็คือว่ามันจะมีส่วนที่เป็นส่วนที่เป็นข้าวหักที่เป็นส่วนที่เป็น ส่วนที่เป็นแป้งนะคะที่สามารถที่จะปะปนลงมาในผลิตภัณฑ์ได้ เพราะฉะนั้น วิธีการของเราก็คือว่าเราก็ใช้วิธีของ เอ็ม เจ ยู อี ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยก็พบว่ามันสามารถที่จะบล็อกแป้งตรงนั้นไม่ให้ออกมาปะปนกับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ นอกจากนี้เราพบว่าถ้าในกระบวนการผลิตของเราเนี่ยสามารถที่จะสกัดสารสกัด ที่มีประโยชน์ตรงนี้ออกมาได้มากถึง หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ในข้าวสีดำนะคะ เมื่อเทียบกับกระบวนการเขย่าธรรมดา เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่เราสามารถที่จะเอาไป จดเป็น patent ได้นะคะ เป็นอนุสิทธิบัตรนะคะ ด้วยความร่วมมือของสวกนะคะ แล้วก็มแม่โจ้นะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมี product หลาย ๆ แบบนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ก็คือเป็นเครื่องดื่มที่สำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่สามารถดื่มได้เลยนะคะ อันนี้เขาก็เราก็ตั้งชื่อว่าเป็น Pheno Rice นะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยจาก Pheno Rice ตรงนั้นเรามาทำเป็นผง แล้วก็จะได้เป็น Product ที่ ร่วมกับโยเกิร์ตผงนะคะ สามารถใช้ในการมาร์กหน้าได้สะดวกในการพกพาเวลาเราเดินทางต่างจังหวัด แล้วก็ตัวไฮไลท์อีกตัวหนึ่งก็คือเราพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กนะคะ อันนี้ก็คือเป็น Fruity Jelly Phenorize ตัวนี้ Product ก็คือจะเป็นลักษณะของผงนะคะ เราก็แค่ผสมน้ำร้อน แล้วก็ผสมน้ำแข็งทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะให้เด็กดื่มได้นะคะ มันจะออกรสชาติเปรี้ยวนิดนึง แต่ความเปรี้ยวนี่ก็มาจากผลไม้ทั้งสิ้นนะคะ งั้นตรงนี้ก็เด็กๆชอบมาก เป็นลักษณะเหมือนเจเล่นะคะค่ะ ทีนี้ก็ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ ก็ได้รับความร่วมมือจากหลาย ๆ ฝ่ายด้วยกันนะคะ ทั้งบริษัทข้าวธรรมชาติจำกัดที่อยู่สุโขทัย ทั้งมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ทั้งวช แล้วก็สวกผู้สนับสนุนทุนวิจัยของเราตรงนี้นะคะ แล้วก็มี ยู บี ไอ ที่ช่วยในเรื่องของแพคเกจจิ้งให้เรานะคะ แล้วก็มีผู้ร่วม งานวิจัยหลาย ๆ ท่าน ทั้งจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยนะคะ ก็จะขอฝาก Product แล้วก็งานวิจัยชิ้นนี้เอาไว้ด้วยละกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ